แทบจำไม่ได้เป็นพ่อลูกสามหาเลี้ยงครอบครัว ภาพล่าสุดต่อ นันทวัฒน์ อดีตพระเอกเบอร์ 1โผล่เปิดร้านกลางกรุง ยังจำกันได้หรือเปล่าสำหรับอดีตพระเอกหนุ่มหน้าหวาน ต่อ นันทวัฒน์ อาศิรพจนกุล เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานเลยจริงๆจ้า ซึ่งใครเป็นแฟนละครยุค 90 จะต้องเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ ต่อ นันทวัฒน์ อาศิรพจนกุล ซึ่งหนุ่มต่อเคยฝากผลงานที่แฟนคลับจำกันได้เป็นผลงานแรกๆคือเรื่อง ดอกไม้ไหนมากับขาหมู นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงค่ายคีตาเรคคอร์ด ซึ่งนับว่าเป็นเหมือนคนสุดท้ายของทางค่ายด้วย พอหลังจากนั้นทางค่ายก็ปิดตัวไป ซึ่งปัจจุบันนี้หนุ่มต่อได้แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ หนิงณัฐิยา และมีลูกด้วยกันถึง 3 คนได้แก่น้องมินนา น้องมาลีและน้องเมคิน สำหรับใครที่คิดถึงหนุ่มต่อ วันนี้ทางทีมงานทีวีพูจะพาไปส่องชีวิตของหนุ่มต่อ ในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง พอทุ่มสุดตัวให้กับธุรกิจตัวเองสำหรับต่อ นันทวัฒน์ อาศิรพจนกุล อดีตพระเอกดาวรุ่งชื่อดัง ที่เคยแจ้งเกิดจากภาพยนตร์และละคร ทำให้มีผลงานในวงการบันเทิงต่อเนื่อง แต่อยู่ๆหนุ่มต่อก็ค่อยๆหายไปจากหน้าจอไม่มีผลงานการแสดงให้เห็นอีกเลย งานนี้เป็นความตั้งใจของต่อ นันทวัฒน์ อาศิรพจนกุล หลังจากวางแผนแต่งงานกับภรรยาคนสวย หนิงณัฐิยาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2553 โรงแรมเรอเนซองส์ราชประสงค์ หนุ่มต่อก็ขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงทันที และขอทุ่มสุดตัวให้กับธุรกิจเพย์ไบช็อป ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับจักรยานครบวงจร ปัจจุบัน ต่อ นันทวัฒน์มีทายาทด้วยกันถึง 3 คน เป็นคุณพ่อที่ต้องดูแลคนทั้งบ้าน ล่าสุดหนุ่มต่อลงภาพคู่ฉลองความรักครบรอบ 9 ปี นอกจากจะทำให้แฟนๆหายคิดถึงแล้ว ยังเป็นการย้ำความหวานไม่ว่ากี่ปีก็รักภรรยาคนนี้ตลอดไป โดยปัจจุบันหนุ่มต่ออาจจะหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอละคร เนื่องจากได้ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการภายใต้ชื่อร้าน เพย์ไบช็อป ซึ่งเป็นความชื่นชอบส่วนตัวและรักในกิจกรรมการปั่นจักรยาน จึงเลือกเปิดร้านนี้ขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันหนุ่มต่อได้แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ สำหรับใครที่คิดถึงหนุ่มต่อ วันนี้ทางทีนิวจะพาไปส่องชีวิตของหนุ่มต่อในปัจจุบันจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย